โอเค พี่บีทำเป็นรูปอะไรคะ
แมวค่ะ
แมวเมียวเมียวโอ้โอ้ <laughs> ว้าว นี่เป็นรูปอะไรคะ
ซานต้า
น่ารักมากเลย
Brianna
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะครับช่อง Brianna's Club ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคุกกี้กันค่ะ
ใช่แล้วเป็นวันพิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่ารวมญาติใช่ไหม
ใช่ค่ะทุกคนเลยค่ะ
วันรวมญาติเราจะทำคุกกี้เป็นคุกกี้อะไรคะบรี
เป็นคุกกี้น้ำตาลค่ะ แล้วก็มีช็อกโกแลตชิพด้วยค่ะ
ว้าว นี่อุปกรณ์ค่ะ เพียบเล
โอ้โห
ย ว้าว โอเค งั้นเดี๋ยวเราลงมือทำกันเลยไหมคะ
โอเคค่ะ
นี่ค่ะ พ่อลูกนะคะ เขาใส่เสื้อเหมือนกันเลยเป็นเสื้อไดโนเสาร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเสื้อสกายเลอร์พิเศษมาก โอ้ แล้ว daddy พิเศษยังไง เดี๋ยวแกรนมัมจะทำให้บรีดูนะคะว่าทำยังไงนะ
Dip that in there, and then you put it in here, and then you then you have one.
เย้
And then we put it on a cookie sheet.
อ่า เดี๋ยวสกายเลอร์กับบรีจะทำแล้วนะคะทำคุกกี้
And you can like
อึบอึบอึบโอเค พี่บีทำเป็นรูปอะไรคะ
แมวค่ะ
แมวเมียวเมียวโอ้แล้วเราก็มาใส่ในถาดนี้นะคะแล้วค่อยเอาไปอบอ๋อเมียวเมียวโอ้โห ช่วยกันใหญ่เลยนะคะพ่อลูก โอ้ <laughs> สกายเลอร์จะทำเป็นรูปอะไรครับ
ทำเป็นรูปไดโนเสาร์ครับ
โอ้อันนี้นะคะเป็นไดโนเสาร์ที่ daddy นะ ใช้ทำคุกกี้ตั้งแต่เด็กเลยสกายเลอร์นี่ไดโนเสาร์พันธุ์อะไรดี
ทีเร็กซ์ครับ
โอเค อ่ะ กด กดเลยครับ นี่ T-Rex โห กดแรงๆครับอืมเย่ว้าว นี่เป็นรูปอะไรคะ
ซานต้า
น่ารักมากเลย เป็นซานต้าใจดีนะเนี่ย
ใช่
โอ้แม่พิมพ์เรามีหลายรูปแบบเลยนะ daddy และที่พิเศษนะคะ สองชิ้นนี้ daddy บอกว่าเป็นรุ่นสมัยปู่ทวดย่าทวดเลยนะคะหนึ่งร้อยปีเลยใช่ไหม daddy
ใช่ครับหนึ่งร้อยปีครับ
โอ้หนึ่งร้อยปีเก่าแก่โบราณมาก เขาบอกว่าทำมาจากกระป๋องใช่ไหม Tuna can ใช่ ไหมคะโอ้สมัยโบราณเขาทำแบบนี้เลยนะ
Tuna can tuna can ใช่ ใช่
ทุกปีนะคะในช่วงวันคริสต์มาสนะคะ ก็จะมีวันนี้นะคะ ก็คือวันที่เขาทำคุกกี้ใช่ไหม Daddy
ใช่ครับ Cookie Day
แล้วเขา ใช่ cookie day แล้วเขาก็จะทำทำมาทีละเยอะๆเลย
ใช่ครับ
แล้วก็เอาไปแจกเพื่อนบ้านใช่ไหมคะอืม
ครับ อืม
อันนี้คนนี้เขาหนีไฟหรือเปล่าลูก ไฟไหม้ไฟไหม้คุกกี้ เตาอบไฟไหม้ <laughs> โอ้นี่ค่ะ เป็นสูตรโบราณนะคะ ในการทำอะไรคะ Daddy
ทำมา gingerbread มนมนอันนี้ครับ
โอ้คล้ายๆอย่างนี้นะคะเป็นเป็นสูตร
ไหน คุกกี้สีน้ำตาล
อ๋อ เป็นสูตรแบบโบราณโบราณเลยนะดูดิ
ครับ
ดูกระดาษ ดูเก่ามากเลยนะคะ ของแกรนมัมนะคะ
ยาวมากเลย
นี่
แล้วก็อันนี้เป็น icing
อ๋อสูตร
recipe สำหรับ
สูตร icing นี่
ใช่เป็นแข็งแรงมาก
อ๋อทำให้มันแข็งแรงอืม
ใช่ like glue icing
อ๋อ เป็นกาว icing อ่า
icing เก่าใช่ครับ
chocolate chip cookie นะคะ นี่เสร็จแล้วโอ
อืม้ ชอบที่สุด
ชอบที่สุด Daddy คิดถึงไหม่คิดถึงคุกกี้ของแม่ตัวเองไหม
<laughs> ใช อ๋อคิดถึงมากหลัก
คิดถึงมา
ใช่
กอร่อยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ อร่อยมาก อร่อย
<laughs> ยังไม่ได้กินเลย
ใช่แต่ว่าผมรู้ผมรู้ใช่ใช่ใช่
แต่รู้ว่าแต่รู้ว่าอร่อย
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาตกแต่งคุกกี้ของเรานะคะ
ด้วยนี่ค่ะ sprinkle ใช่ไหมแล้วก็น้ำตาล
ใช่ค่ะ
อืม หอมมากเลยค่ะ
Rabbit.
แอบกินอะไร บรีแอบกินอะไร ทำเสียงประกอบด้วย เบาหวาน เบาหวานถามหาแน่ๆ โรยน้ำตาลซะเยอะเลย โอ้ my god เสื้อเลอะแป้งหมดเลย <laughs> แต่สนุกใช่ไหม
สนุกครับ
โอ้คุกกี้สุกแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปตกแต่งด้วยไอซิ่งกันต่อนะคะ รอให้เย็นนะคะ
ตอนนี้คุกกี้ของเราเย็นแล้วนะคะ เราก็จะมาตกแต่งด้วยไอซิ่งค่ะ
อ่า มีหลายสีเลยนะคะ
โอ้
มีสีแดงแล้วก็สีเขียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
I gotta turn
อู้กระดุม
ten minutes.
เป็นสีเขียวค่ะ
This is the um, mortar icing.
นี่
อืม
ซานตาคลอสหมวกสีแดง
ซันตาคลอส ตอนนี้นะคะเราก็ทำคุกกี้ของเราเสร็จแล้วค่ะ นี
โอ่้เยอะมากๆเลย นี่ดูตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ตกแต่งสวยงามมากเลยค่ะเด็กๆ
โอ
เดี๋ยว้เราจะให้เพื่อนๆทางบ้านนะคะ ช่วยกันโหวตมานะ
ใช่ค่ะ
ว่าชอบคุกกี้ชิ้นไหนมากที่สุด โอเคไหมคะ
แล้วสกายเลอร์ล่ะครับสกายเลอร์ชอบอันไหนมากที่สุด
อ่า ชอบชิ้นไหนครับ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสา ร์แล้วพี่บีล่ะคะ
พี่บี พี่บีชอบชอบต้นไม
ต้นคริสต์มาสใช่ไหม
้ ใช่ค่ะ
ส่วนแม่พึ่งชอบชิ้นนี้ค่ะ
โอ
เป็นรูปธงชาติ
้
อ่า daddy ล่ะคะ
อืมผมชอบอ่าชอบอ่าปลาอันนี้ครับ
ปลา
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 โอเคเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆทางบ้านนะคะ
เออ
ช่วยกันโหวตมาว่าชอบคุกกี้ชิ้นไหนนะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฝากกดติดตามช่อง
Brianna Secret ค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
Merry Christmas and Happy New Year.
บ๊ายบาย